ลมเริ่มแฮงแล้วเด้
ปล่อยว่าวครับผม เบิ่งเด็กน้อยปล่อยว่าว จวด ขึ้นไปแล้ว
ไปนั่น
เอา หัวสัก หัวสัก เดี๋ยว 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 <laughs> เองสิ
คือเป็นสิ
เอา มันขึ้น
ว่าแม่นอยู่นะ
ปล่อยว่าวยังบ่ขึ้นครับผม เอา ก็เบี่ยงสั้น คือหัวสัก
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ติดต้นไม้เด้นี่ ออกข้างต้นไม้ก่อน ย่างกันพี่ ปล่อยว่าวครับผม ว่าวจุฬา หางยาวครับ หางยาวเป็น 10 เมตรแล้วครับผม 10 กว่าเมตร
ออกไปวะ ออกแล้ว ยัง
เอา มันขึ้น คือไปทางข้างคักแท้
ผมว่าซั่น
<laughs>
เงาไปเลย
เออ ครับ เบิ่งปล่อยแล้วครับผม ลมบ่
เสียงมาไปนี่
เอาจังได๋
ฟ้าวเด้อแบก กูไล่หางก่อน ฟ้าว ฟ้าว
ฮะ ฮะ เดี๋ยว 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 ไล่หางก่อนนะครับ ไล่หาง เออ ดึงไป ดึงไปอีก <laughs> สิละครับ เฮาเด็กน้อยบ้านนอก เล่นว่าวเล่น
ฟ้าว ฟ้าว ไล่นี่ก่อน ใจเย็น
ๆ อากาศดีครับผม ลมมีอยู่เด้ แต่ว่าบ่แฮงเนาะ ลมบ่แฮงเนาะ เอ้ย เอ้ย มีลมแล้ว มีลมแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ไปเลย
พร้อมไป
ไป เอา
ลมหายซ้ำ
มีลมเลย
สัญญาณเด้อ สัญญาณเด้อ กูสิยกไปสูงๆ นี่
มันมีจังหวะแล่นอยู่วะน่ะ คือจอดแท้
ว่าไป เอาเชือกนี้ไง
ว่าวจุฬา สองลำครับผม พุ้น อีกลำหนึ่งอยู่พุ้นครับ อีกลำหนึ่งอยู่พุ้น ลมก็พอมีครับ แต่ว่าหังบ่แฮงปานใด ลองเบิ่ง แบกมันถ่าหยัง
มันหาหม่องแล่นอยู่
หาหม่องแล่นอยู่
แบกมันไปไสแล้ว
ไปนะครับ <laughs> แสดงว่าบ่าวบ่ผ่านครับผม ปล่อยขึ้นบ่ถึง 5 วิ หัวสักลงอย่างเดียวเลยครับผม <laughs> อาจจะบ่เป็นเซียนครับผม